สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็จะมาสรุปแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับผม หลังเลขออกครับพี่น้องเนาะครับผม เป็นข้อมูลให้พี่น้องที่ตามต่อครับผม วันจันทร์ครับ ตามต่อวันจันทร์เด้อครับพี่น้องครับ วันจันทร์ที่ 19 ครับผม 19 กุมภาพันธ์ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นสรุปให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องเนาะ เป็นข้อมูลคือว่าล่ะครับผม ก็มีหลายสำนักอยู่ครับผมที่ให้โชคให้ลาภครับผม รวมไปถึงครับพี่น้องเนาะ สองงวดติดแล้วครับผม เลขธูปองค์พระพิฆเนศ สาธุครับผม จุดมื้อวันพฤหัสครับผม ที่ขึ้นของถวายบูชาครับผม กล้วยหอมทองน้ำบริสุทธิ์ครับผม ครับ จุดธูปได้ 690 เด้อครับผม ครับ 690 ครับ PPFC ครับผม ที่เพิ่นส่งเงินมาให้ซื้อกล้วยหอมทองมาถวายท่าน เพราะว่าเพิ่นได้โชคได้ลาภกับงวด 5115 ครับผม ครับ งวดนี้ก็เพิ่นก็ได้อีกเด้อครับผม ครับ ขอขอบพระคุณเด้อครับผม เพิ่นก็ส่งปัจจัยมาให้ซื้อกล้วยหอมทองครับผม ถวายองค์พระพิฆเนศครับพี่น้องเนาะ ครับผม เป็นวันพฤหัสหน้าอีกครั้งหนึ่งเด้อครับพี่น้องครับ นี่แหละครับผม 690 ตัดเล่นมี 69 60 90 ครับผม งวดนี้เก้ามาเชียร์กะบ่พลาดครับพี่น้องเนาะครับ ติดไว้นำจักหน่อยกะได้นิดหน่อยครับผม พอได้ค่าไข่ค่าปลาทูครับผม ครับ สาธุเด้อครับพี่น้องครับ ก็ยังตามต่อได้อีกเด้อครับพี่น้อง 6960 ครับผม เผื่อมาครับพี่น้องเนาะ เผื่อมาครับผม งวดหน้ามาเบิ่งกันต่อครับ ว่าจะชนกับเซียนบ่ครับผม เลขธูปปู่ขาวพันล้านครับผม คลิปนี้คือเป็นคลิปของพ่อเสริฐเด้อครับผม ครับ เข้าที่ 39 ครับผมเนาะ ตัดเล่นครับผม ตัดเล่นบนล่างเนี่ยครับผม ก็มาเชียร์ก็เขียนไว้อยู่ครับ ได้เข้าเด้อครับผม เลขธูปปู่ขาวพันล้านของพ่อเสริฐครับ พ่อเสริฐเพิ่นก็จับเลขเข้าเด้อครับผม 09 กับ 39 ครับพี่น้องเนาะ เข้าทั้งบนทั้งล่างครับผม ออกตัวกลับ แต่ว่าเลขวิ่งรูดเพิ่นหลุดครับผม งวดนี้ครับผม เข้าเลขปู่ขาวพันล้านเด้อครับผม พ่อเสริฐ มาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะครับผม ครับ มีแสงนิดหน่อยครับ นี่ครับ เซียนกระทุ่มแบนครับผมครับ เลขวิ่งไม่พลาดครับผม9จับคู่90ตรงๆครับ เผลอไม่ได้นะครับผมเลขวิ่งเพิ่นนี่เผลอบ่ได้ครับเดินดีมากกว่าหลุดครับ งวดนี้เพิ่นจับคู่เขาครับ เจ๊ปูเมืองอุบลครับผม เลขเจ๊ปูเมืองอุบลนี่คือเลขเด่นของเพิ่นเด้อครับผม901ครับผมกอดข้อกันมาเลยครับเลขเด่นเพิ่นถือว่าเดินดีครับผมงวดว่างหันบ่ได้ลงคลิป งวดก้อนนั้นบ่ได้ลงคลิปครับผมเพิ่นประกบเขากับเด่นเดินดีครับผมงวดนี้ก็เลยลองมาประกบเบิ่ง เด่นเดินดีเพิ่นหลุดครับผมก็เลยไม่มาตามนัดครับผมมาแต่เลขเด่นของเจ๊ปูได้ครับผมเข้าที่90ครับ ครับขอกราบขอบพระคุณเด้อครับพี่น้องบ่ว่าจะปูหรือว่าเซียนครับผมที่ให้แนวทางตัวเลขกับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ครับ พี่พรครับผม งวดนี้เลขวิ่งเพิ่นรุดครับผมมาเข้าที่10หน่วยบนครับผม ครับนี่ครับ90กอดคอกันมา พี่พรครับ แม่นางสุรินครับผมเข้าวิ่ง0ครับผม เลขวินครับพี่น้องเลขวิน เข้าทั้ง3ตัวเลยครับผม390 93เข้าหมดเลยครับพี่น้องเนาะครับ5ตัววินกัน แม่นางสุรินครับ พ่อแสวงครับผม งวดนี้เขาแต่ตัวเด่นครับผมเพิ่นว่าเด่น3เพิ่นว่าเด่น3มาก3มาอยู่ครับผมแต่ว่าบ่มีเก่าครับผม เลขไหลเพิ่นก็มา3ครับ นี่เลขไหลสูตรใหม่ได้ครับผม สูตรครับผมถ้าใส่สูตร9258กับเขาคือเก่าครับผมเขาที่เก่าคือเก่าครับ ถ้าเพิ่นเอาเลข เด่นประกบกับเลขไหลตัวเดิมก็มีสิทธิ์เขาได้ครับผมครับแต่ว่าเพิ่นก็เปลี่ยนเป็นเลขไหลตัวนี้แล้วตัวนี้ก็ถือว่าเดินดี กว่าครับพี่น้องเนาะ พี่น้อง FC ก็อาจสิ มองถึงเลขไหลที่ตัวเก่าที่เพิ่นเคยให้ได้ครับผมมาเบิ่งใส่กับเลขไหลตัวใหม่นี่ ครับผมนี่คือเป็น เทคนิคหรือว่าข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่พี่น้อง FC บ่ควรมองข้ามได้ครับผมเลขไหลตัวนี้2359ครับผมเลขไหลตัวเดิม2589แม่นบ่ครับผม9258ครับ พ่อบางพีครับผมเลขวิ่งเพิ่นรุดเด้อครับผมงวดนี้เข้า10หน่วย0ครับผม แม่มะลิฉัตรครับผมเลขวิ่งกะหลุดมาเขาเลขต้องมา0และ3ครับผมแยกกันไปบนไปล่างครับ พี่ประกายครับผม เลขวิ่งเดินดีครับพี่น้องเนาะแต่ว่าไป ลงล่างครับผมหรือว่าไปลักลอยครับงวดนี้ แต่ว่าเด่นตัวนี้กับเขาเยอะครับผมเด่นบนเข้าที่0นะครับผมครับเข้าที่0ครับตัวเด่น ครับ หลักร้อยเพิ่นหลุดครับ พี่ฝนครับพี่น้องเนาะงวดนี้เลขวินไม่มาครับผมเสียดาย ครับ มาเขาตัว วิ่งบนล่างที่8ครับผมวิ่งบนล่างที่8ครับ เอานี่ก็เป็นข้อมูลเด้อครับผมเส้นที่เพิ่นให้พลาดไปในงวดที่ผ่านมาก็อย่าเผลอครับพี่น้องเนาะครับผมมาตามต่อเป็นข้อมูล ครับผมพิจารณาเบิ่งไปน้ำกันครับผม ครับ19พุ่นนะครับผมบัดนี้19 กุมภาพันธ์ครับมาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะ แนวทางตัวเลขครับเลขธูปกะ ติดไว้นำอีกจักหน้อยครับผมเหลืออยู่2หาง6 9กับ60ครับ เอาถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมครับถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับพี่น้องเนาะสู่กันต่อตามกันต่อครับพี่น้องครับผมครับก็เป็นกำลังแรงใจให้พี่น้อง FC สุขุสุขคนเด้อครับผมบ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือลาวพัฒนาครับผมครับข้อมูลตัวเลขเดี๋ยวจะนำมาเสนอสู่พี่น้อง FC ครับผมให้พี่น้อง FC ได้วิเคราะห์ได้พิจารณาเบิ่งไปนำกันครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ แนวทางตัวเลขชุดสรุป ครับหลังเลขออก ครับลาวพัฒนา390ครับผม93ครับผมนี่ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องครับผมวิเคราะห์ไปนำกันตามกันต่อสู่กันต่อเด้อครับพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับพี่น้องครับงวดหน้าก็คือ19 กุมภาพันธ์67ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ